بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องนะ ผู้ที่ตอบคำถามมุงกรนวะนะกีรนได้ในกุโบรนะ คือคนที่เข้าใจศาสนาใช่ไหม พอเข้าใจศาสนาแล้วเนี่ย อะไร ที่เป็นคำใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้จะเก็บทำหมดเลย และเพิ่มสิ่งที่เป็นนาวาฟีนคือสุนัตต่างๆดังนั้น เสียงเรียกลงมาจากฟากฟ้า แสดงว่าอัลลอฮ์อยู่บนอารัส คนโง่เท่านั้นแหละครับพี่น้อง ที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ทั่วไป ในกุรอานในหะดีษนี่ไม่มีเลย ที่อัลลอฮ์จะอยู่ทั่วไปหรืออยู่ต่ำเนี่ย ไม่มีหรอกครับพี่น้อง ไปดูเถอะครับกษัตริย์ในโลกเนี่ยมีบัลลังก์ทั้งนั้นเลย และอัลลอฮ์เนี่ย เหนือมนุษย์เพราะมนุษย์ อัลลอฮ์สร้างมาอัลลอฮ์ก็ต้องอยู่สูงกว่าบรรดามนุษย์ คืออยู่บนอารัส เสียงเรียกลงมาจากฟากฟ้าว่ายังไง อันนะ อันซอดะกออับดีฟาปริซูฮุมินันยันนะ ว่าแท้จริงอันนะ บ่าวของฉัน สัตย์จริงแล้ว จงปู พรมจากสวรรค์ เอาอาภรณ์จากสวรรค์มาสวมใส่ให้เขา พี่น้องครับ เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เหมาะไหม สมควรไหม ที่เราทำดุนยาจนกระทั่งไม่มีเวลาแบ่งให้กับอัลลอฮ์เลย ไม่เคยรับรู้เลยว่าองค์กรไหนเขาต้องการความช่วยเหลือจากพี่น้อง เงินทองมากมายก่ายกอง และวิกฤตอย่างนี้นะพี่น้องคิดไหมว่าอะไรมันจะเกิดกับดุนยาต่อไปข้างหน้า เรายังไม่รีบเสาะแสวงหาเสบียงที่จะทำให้เรารอดในกุโบร์อีกหรือ พี่น้องจำไว้นะว่าดุนยาเนี่ยแม้กระทั่งสัตว์ทุกชนิดก็รอดหมด คนชั่วก็รอด คนไม่เอาอิสลามก็รอดดุนยา แต่เราต้องการรอดในวันอาคิเราะห์ เมื่อเราต้องการรอดในวันอาคิเราะห์เนี่ยต้องเหลียวซ้ายแลขวามองข้างหน้าและหันกลับหลัง ว่าสังคมต้องการอะไรผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างกมูลที่ศรัทธาชนของเราเนี่ยพี่น้อง เด็กกำพร้า เด็กเรียนดี เด็กกำพร้าดูแลที่บ้านหาไทยรัก เด็กกำพร้าที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วเมืองไทยหญิงไม้ที่ยากไร้และคนยากจนที่ถ่ายภาพให้พี่น้องดูนะพี่น้องยังไม่ได้คิดอีกหรือที่จะช่วยเหลือองค์กรนี้ เอ้าพี่น้องผมถามนิดนึง ถ้าพี่น้องมีเงินเยอะในธนาคารเป็น10 ล้าน20 ล้านเนี่ย และพี่น้องไม่ได้บริจาคเลย ซะกาต พี่น้องก็ไม่เคยให้เด็กกำพร้าคนยากจนหญิงไม้ที่ยากไร้ไม่เคยให้เลย อัลลอฮ์บอกใช่ไหมนบีบอกว่าอัลลอฮ์บอก หะดีษนบี ลันตะซูลกอดามาอับดินยามันกิยามะ สองเท้าของบ่าวยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะ ฮัตตายุสอะลูอันอัรบะเอนจนกว่าเขาจะถูกสอบถามถึง4ประการ เพราะผมจับประเด็นให้พี่น้องคิดถึงวันที่เราไปนอนอยู่กูโบ หนึ่ง อัลอุมริฮีฟีมาอัฟนาฮุ ถามถึงอายุไขของเราเนี่ยมามีชีวิตในดุนยา80ปีและจบไปเนี่ยมีแบบอย่างดีๆอะไรให้กับลูกหลานและสังคมบ้าง แบบอย่างเรื่องการสดอกอ แบบอย่างเรื่องการบริจาคแบบอย่างเรื่องคำพูดคำจาที่ไพเราะแบบอย่างของรุกลที่เป็นฟัดดูที่เราปฏิบัติให้ลูกและสังคมเขาได้ดูมีให้เขาได้เห็นบ้างไหม นะมามีชีวิตในดุนยา80ปีเนี่ยทิ้งอะไรไว้บ้าง สอง อันยาซาดิฮีฟีมาอับลาหุ เรือนร่างของเราเนี่ย ก่อนที่ตาจะมองไม่เห็น ก่อนที่หูจะไม่ได้ยิน ก่อนที่มือจะกระดิกกระเดี้ยไม่ได้ก่อนที่เท้าเดินไปไหนไม่ได้เนี่ย เราเอาไปทำอะไร เราเอาไปทำอะไรพี่น้อง 1,000,000%เลยถูกสอบถาม และวันนั้น ปาก อันเยามานักติมุอาลาอัฟวาฮิฮิม ในวันซึ่งที่ปากของเขาจะถูกบัดกีจะถูกประทับ เพราะตอนอยู่ดุนยานี้ โกหกด้วยแล้วก็ ตอแหลด้วย เอาหยาบหน่อยพี่น้อง โกหกด้วยแล้วก็ตอแหลด้วยปิดสนิท อะไรพูดล่ะ ฮะอะไรพูด มือพูดเท้าพูดทุกอย่างพูดหมด จบเลยไหม เมื่อได้ฟังเรื่องนี้วันนี้ทุกอย่างจบเกมเลยไหมพี่น้อง ไม่สายนะ ผู้ศรัทธา คำว่าสายไม่มี ไม่สายครับพี่น้อง แต่ต้องรู้ตัวเองก่อนดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศทาง จะไปขึ้นทางทิศตะวันตก จะไปตกทางทิศตะวันขึ้นวันนั้น กาเฟรทั้งโลกเข้ารับอิสลามอัลลอฮ์ไม่รับทั้งสิ้นตราบใดที่ไม่เข้ามาก่อนที่ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศทาง และเรา เงินทองมากมายก่ายกองคนบางคนนี่น่าสงสารพี่น้องครับ ลูกไม่กี่คน แต่มีมรดกเป็นร้อยล้าน ลูกไม่รู้เรื่องราวของอิสลามเลยเนี่ยผมถามว่าพ่อต้องรับผิดชอบไหม พ่อเนี่ยต้องรับผิดชอบไหม พี่น้อง เพราะ ที่พ่อจะต้องรับผิดชอบเพราะ พ่อไม่พยายามในการที่จะส่งลูกเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนา ไอ้ความที่ตนี ไอ้ความที่กลัวลูกจนในดุนยาแต่ไม่กลัวลูกตกนรก ให้ลูกเรียนสามัญ พี่น้อง ถ้าเรา เป็นบุคคลประเภทนี้นะ เรารับบาปของลูกด้วย แต่ถ้าทำทุกวิธีทางที่จะให้ลูกได้เรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ เท่าไหร่ก็ไม่เอาพ่อไม่ต้องรับผิดชอบ แต่ก็ต้องเตือนกันอยู่เรื่อยๆอัดดีนุนนะซีฮะห์ ดังนั้น เมื่อ อัลลอฮ์ ได้ร้องเรียกบนจากฟากฟ้าลงมาแล้วเนี่ย จงปู เครื่องนอนพรมมาจากสวรรค์ จงสวมอาภรณ์ที่มาจากสวรรค์ วัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันยันนะ จงเปิดให้กับเขา ประตูที่จะนำไปสู่สวรรค์เห็นละเช้าก็เห็นเย็นก็เห็น เช้าก็เห็นเย็นก็เห็น ฟะตะตีฮีมิรัวฮิฮาวะตีบิฮาวะยุฟซะฮุละฮูฟีกอบริฮี มัดดัลบัศร พี่น้องครับ ก็ นำเอามา มาเลาอิกัตนำมาจากวิญญาณของคนคนนั้น นะเครื่องหอมทุกสิ่งทุกอย่างมาจากสวรรค์หมด แล้วก็ กูโบสก็จะถูกขยายกว้างสุดหูสุดตามันไม่ใช่70 ศอกนะครับ สุดหูสุดตามัดดะบะซอร เป็นไงบ้างอะ เมื่อฟังแล้วเนี่ย เรายังจะใช้ชีวิตในสภาพที่เลอะเลืออีกต่อไปไหม เรายังจะใช้ชีวิตในสภาพที่ไม่รับรู้เรื่องราวของอิสลามอีกต่อไปไหม ผมบอกแล้วว่า สายไม่มีสำหรับมุสลิม แต่ต้องรู้ตัวเอง ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศทาง ก่อนที่วิญญาณจะเลื่อนมาถึงกระเดือก แต่คนที่ จะตอบได้ในสามประการที่ผมได้บอกไปนั้น ต้องเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ดังนั้น เอา ยากูนุ บิดัดดิฮิซาลิกะฟะยากิลุฮุลลอฮุอิลานัฟซิฮ หรือ มันตรงกันข้ามกับประการแรก นะก็หมายความว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราเองละ ถ้าเราไม่ได้เหมือนกับอันแรกสามประการตอบไม่ได้ ฟะกุลละมาซาละฮุนมาลากานิฟะกอละฮาฮาลาอัดรี ฉันไม่รู้ อะไรทั้งสิ้น พี่น้อง อัลลอฮ์บอกมาหมดเลยให้นบีมาเล่าให้ฟังหมดเลยเรื่องที่จะไปสวรรค์เรื่องที่จะลงนรก และเราก็ ตกนรกจนได้ เพราะอะไร เพราะไม่ได้แบ่งเวลาในดุนยานี้ให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะยุนาดีมุนาดินมินัสสมะ เสียงเรียกร้อง ก็มาจากฟากฟ้าว่า อัน กัซซบะฟัปริซูฮุมินันนารวะอันบิซูฮุมินันนารวับตะฮูละฮูบาบันอิลันนาร พี่น้องครับ บ่าวคนนี้ เป็นคนโกหก ตอนอยู่ดุนยา มีกุรอานมีคำสอนของอิสลามไม่เคยสนใจ ฉะนั้น จงปูให้กับเขา อาภรณ์ทุกอย่างพรมทุกอย่างอาภรณ์ที่สวมใส่ทุกอย่างเอามาจากนรกทั้งสิ้น วัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันนาร จงเปิดให้กับเขาประตูที่จะเห็นไฟนรก ฟายาตีฮิมิน ฮัรริฮาวะซุมูมิฮา พี่น้องครับ ความร้อน พิษร้อน ของไฟนรกก็แลบออกมาให้เขาเห็น วะยุดัยยิกุอะลากอบรุฮูฮัตตาตักตลิฟูอัดลาอะฮู และก็ กุโบร์ของเขานั้น จะถูกทำให้แคบจนกระทั่ง ซี่โครงเขาซ้อนกัน อัลลอฮ์ทำได้ไหม ฉะนั้น เมื่อพี่น้องฟังแล้วเนี่ย ช่วยพินิจพิจารณา แล้วก็ ช่วย ตึกตองด้วย นะ ช่วยพิจารณาแล้วก็ช่วยตึกตองด้วย เพื่อจะเป็นข้อคิด และก็เพื่อจะเป็นสิ่งเตือนใจให้กับเรา ว่าการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยาที่ผ่านมานั้น ดำเนินชีวิตอย่างไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น เขาจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังนั้น วะลิยุฟักกิรันอินซานุ ไอดอนฟีจาลีซิฮิ ฟีกับริฮิ พี่น้องครับ เพื่อมนุษย์นั้น จะได้คิดอีก ถึงที่นั่งของเขาในกุโบร์ ที่นอนของเขาในกุโบร์ คิดอะไรครับฮัล อามิลาซอลิฮันฟายาตีฮิอามาลูฮู ฟีซูรติรจุลินฮุสนินวะจิฮุสนิซิยับ ว่าอามันซอเลห์ของเขานั้น อามันของเขาจะมาในรูปของชายที่มีหน้าตาสวยสดงดงามเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยสดงดงามตีบุเรียกลิ่นในกุโบร์นั้นหอมกลุ่นยิ่งกว่าชะมดเชียก ฟายากูลูละฮู พี่น้องครับ แล้วก็ เขากล่าวว่า นะ อามันนะกล่าวว่า อับซิรูจงรับข่าวดี บิลลาซียะซุรรุกะสิ่งซึ่งจะทำให้ท่านนั้น ปลื้มปิติยินดี ฮาซา ยามุกัลลซีกุน ตะตูอาดุ นี่คือวันที่ท่าน ได้ถูกสัญญาไว้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยา อานะ อามาลุกะซอและ ฉันก็คือ อามันซอและของท่าน ฟะตัสตากุนัฟซุฮูอิลานะอีมินอะซัม วะซะอาดะติอักบัร พี่น้องครับ ชายคนนั้น ตัสตากุอยากเหลือเกินปรารถนาเหลือเกิน นะครับที่จะ ไปสู่เนี่ยมัดที่ยิ่งใหญ่และความผาสุกอันยิ่งใหญ่ ชายที่อยู่ในกุโบร์ ฟายากูล เขาก็กล่าวว่า ร็อบบิ โอ้พระเจ้าของฉันเอ๋ย อากิมิสซาอะ ขอพระองค์จงให้วันกิยามะฮ์เกิดขึ้นเถิด ฮัตตาอัรญูอิลาอะฮลีวะมาลี จนกว่าฉันจะกลับไปสู่ครอบครัวของฉัน และทรัพย์สมบัติของฉัน เอายากูนุบิดิดิซาลิกะฟายาตีฮิอามัลุฮูฟีสุรติรจุลินกอบีฮินวัจกอบีฮุซิยาบ หรือ ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะ ถ้ามันตรงกันข้ามคืออะไร อามัน ความชั่วคืออะไร เที่ยว ไม่มีเวลาให้กับอัลลอฮ์ ไม่ละหมาดมีตังเยอะแยะซะกาตไม่จ่ายรอมฎอนมาถึงสร้างความเจ็บปวดฮัจญ์มีเงินทองมากมายก่ายกองนะครับบ้านก็อยู่กันสบายไม่ไปสิ่งเหล่านี้ ก็จะมาเป็นตัวบุคคล เหม็นสุดๆในดุนยานี่ไม่มีอะไรเท่ากับความเหม็นในอาคิเราะห์ แล้วก็ ถ้าการมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาของเราเนี่ย ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรเลยกับเรื่องราวเหล่านี้ พี่น้องครับ ท่านจะไปตอบ กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร ดังนั้น ลาตุลฮิกุม อัมวาลุกุม วะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์ ฟะมัยยับอันซาลิกะฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน อย่าได้ให้ทรัพย์สมบัติของพวกท่าน อย่าได้ให้ลูกๆของพวกท่าน หรือหลานๆของพวกท่านเนี่ย ทำให้ท่านเพลิดเพลินจนกระทั่งลืมการระลึกถึงอัลลอฮ์ มีสัตว์ มี ปศุสัตว์ มีฝูงแพะ มีฝูงแกะมีฝูงวัวมีฝูงอูฐไม่สน ครบจำนวนจ่ายซะกาตไม่สน สิ่งเหล่านี้แหละครับ ทำให้เราเพลิดเพลิน และมันก็จะมาเป็นตัวบุคคลในวันอาคิเราะห์เหม็นทั้งกุโบร์ไม่มีอะไรที่จะเหม็นเท่าอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์